สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YainooAK นะคะ วันนี้ยายหนูเพิ่งจะกลับมาจากช้อปปิ้งนะไปเขาจะเรียกว่าช้อปปิ้งหรือเปล่าไปเอ่อ grocery มา คือไปซื้อเสบียงอาหารเนาะก็ได้มาหลายอย่างเอ่อแต่ยังไม่เยอะนะยังไม่เยอะก็ซื้อแค่เท่าที่จำเป็น แล้วเดี๋ยววันที่ไปรับพี่มดกลับจากเมืองไทยก็คือเสาร์หน้านะค่อยแวะตลาดเอเชีย อันนั้นคงจะซื้อเยอะหน่อย อันนี้ก็เอาเท่าที่จำเป็นนะเอาเท่าที่นึกออก ก็มาดูกันเลยนะว่า ยายหนูซื้ออะไรมาบ้างแล้วจะเอามาทำอะไรกิน อันนี้ก็เป็นปีกไก่นะ ซื้อมาจาก Costco ทั้งหมดมี หก แพ็คนะจะ ยี่สิบสี่ เหรียญแพ็คหนึ่งก็ได้จานหนึ่งนะได้ได้ประมาณจานหนึ่งอันนี้ก็เป็นเบคอนเบคอนนี่เอ็มเขาชอบกินนะต้องซื้อติดเอาไว้นะไม่มีไม่ได้เลย แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นน่องไก่เม็กซิกันนะเขาอบเขาเขาหมักเขาหมัก seasoning เอาไว้นะหมักพวกเครื่องอะไรต่ออะไรของเขาก็เลยลองซื้อมาอบกิน เพราะว่ายายหนูไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเผื่อลุงเขาจะเอาเอ่อไปย่างที่เตาบาร์บีคิวเขาข้างนอกเนอะซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะ ตกพาวละหนึ่งเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์เท่านั้นเองนะแพ็คนี้สิบสองเหรียญซึ่งเฉพาะแค่น่องไก่แบบเนี้ยพาวนึงก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญเศษๆนะเหรียญยี่สิบห้าเซนต์นะหรือบางทีก็ถ้าลดราคาเยอะๆหน่อยก็จะอยู่ที่เก้าสิบเก้าเซนต์ส่วนอันนี้เป็นขาหมูนะยายหนูจะซื้อขาอันนี้มาว่าจะเอามาต้มต้มกับถั่วลิสงนะแล้วก็ใส่หัวไชโป๊หวาน หัวไชโป๊เค็ม แต่ว่าลืมซื้อลืมนึกไปว่าหัวไชโป๊เราหมดนะ สงสัยจะต้องเอามาเป็นต้มขาหมู อีกตามเคยนะไม่งั้นก็เป็นพะโล้อันนี้จะเป็นผักชีกับขิง เมื่อวานยายหนูไปซื้อขิงมาจากไอซูเปอร์มาร์เก็ตเฮเกนพาวละ หกจุดเก้าเก้า อันนี้พาวละสองเหรียญกว่า ซึ่งราคาต่างกันลิบลับมากๆเลยเนาะเขาเรียกว่าอะไรว่าซูเปอร์มาร์เก็ตคนรวย นี่ก็เป็นเนื้อเป็นเนื้อที่เราเนื้อนุ่มนะสำหรับเอามาเคี่ยวนะเเราจะเรียกว่า beef chuck roast นะ เมื่อกี้ยายหนูแกล้งพูดบอกว่าเป็น chuck beef that เอ่อลุงชักเขาบอกว่า Chuck Beach เหรอ <laughs> คิดว่าเรียกชื่อเขา ก็ยายหนูไปได้มาทั้งหมดนี่สี่สี่แพ็ค เดี๋ยวจะหั่นเอาไว้แกงบ้าง เอาไว้ทำเอ่อแกงป่าแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นทำเนื้อสับ แต่เราจะไม่เข้าเครื่องบดนะ อันนี้เพราะเข้าเครื่องบดมันจะเละเกินไป มันจะไม่อร่อยทำเนื้อสับเอาไว้ผัดกะเพรา เอาไว้เวลาเราผัดกะเพราเนาะ อันนี้ก็เป็น lemonade lemonade นี่ลุงชักเขาจะเอาไว้กินเป็นเอ่อเอ่ออาหารมื้อกลางวันของเขานะ แล้วก็มี ไอศครีมนี่ก็คือเป็น <laughs> ของยายหนูเลยแหละ ส่วนใหญ่ก็จะกินทุกคืนนะ เท่าที่เพื่อนๆเห็นเนาะ เลิกงานมานี่ถ้านั่งหน้าจอนี่กินข้าวกินปลาเสร็จยายหนูก็จะต้องกินหนึ่งอัน แล้วก็อ้วนนะ นี่เป็น แซนด์วิชของลุงชักเขานะ เป็นเนื้อแซนด์วิชที่เขาเอาไว้กินมื้อกลางวัน อันนี้ก็จะเป็นขนมนะ เพราะว่าเอ่อเอ็มเขาชอบกินขนม เราก็เลยซื้อเอามาติดบ้านไว้ ลุงบอกว่าน่าอิจฉาแล้วก็มันไม่แฟร์เลยนะ ไม่ยุติธรรมเลยคนอะไรกินเยอะกินขนมแต่ไม่อ้วน นะกลับผอมเอาผอมเอาตอนนี้เห็นบอกน้ำหนักลดลงมา หลายพาวอยู่นะ หลายกิโลอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างหุ่นไปไหนของเขา นะก็มีขนมหลายอย่าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่เอ็มกินนะ อันนี้เป็นขนมปัง bun เป็นของฮอทดอกของลุงชักเขาจะเอาไว้เผื่อเวลายายหนูไม่ทำกับข้าว จริงๆก็คือส่วนใหญ่นั่นแหละยายหนูไม่ทำกับข้าว อันนี้เป็นขนม ที่เหมือนเป็นขนมปังผสมเนยนะนะที่บ้านเรามันจะมีขนมปังเป็นแผงๆเนาะ ยายหนูได้มาจาก Costco ก็จะเอามาทำสังขยา ครั้งนี้เราจะไม่ทำสังขยาใบเตยแหละยายหนูว่าจะทำสังขยากาแฟ นะก็มาลองเดี๋ยวจะลงสูตรเนาะแล้วก็มาดูซิว่ามันจะอร่อยไหมไม่เคยทำเหมือนกันกะว่าจะทำครั้งแรกนะไม่ได้ไม่ได้ลอกสูตรมาจากใครหรอกจะเป็นสูตรคิดเองเลยแหละ ส่วนอันนี้เป็นนม เป็นโปรตีนนะเป็นนมโปรตีนที่รสกาแฟนะรสลาเต้ เอ่อยายหนูจะเอาไว้ไปกินเวลาพักเบรกที่ทำงาน ซึ่งมันให้โปรตีนเนี่ยสามสิบกรัมนะต่อหนึ่งกล่อง แล้วก็คิดว่าหนึ่งร้อยหกสิบแคลอรี่เนี่ยมันจะพอดีนะไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปสำหรับการแค่ยืนทำงานแบบนั้นนะแล้วเดี๋ยวยายหนูก็จะมี snack bar อีกหนึ่งชิ้น ซึ่ง snack bar นี่ก็อีกร้อยกว่าแคลอรี่เหมือนกันนะสองอย่างรวมกันไปก็เท่ากับอาหารหนึ่งจานใหญ่ๆละสามสี่ร้อยแคลอรี่ซึ่งก็ได้รับร่างกายได้รับแคลอรี่เพียงพอนะตอนนี้คงจะต้องควบคุมอาหารแล้วล่ะเพราะว่าน้ำหนักขึ้นเยอะเลย ดูจากสีหน้านะหน้าอูมเลยแหละ อ่าอันนี้เป็นไข่นะไข่ก็ยายหนูจะเลือกที่จัมโบ้เพราะว่าลูกเล็กๆมันขี้เกียจมาตอกหลายฟองเนาะนี่ซื้อมาถุงนี้มันใส่ได้แปดแพ็ค อ่าจริงๆมันจะต้องเป็นอีกถุงอีกลูกหนึ่งแล้วไม่ได้เอาไปแต่ก็ไซส์ก็ขนาดพอๆกันมีทั้งหมดแปดแพ็คนะแพ็คหนึ่งนี่เอ่อมี หก สอง สิบสองมีหนึ่งโหลนะแพ็คหนึ่งหนึ่งโหลก็เอามาแปดแพ็ค อ่าแปดโหลนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระทิงแดงยายหนูก็พยายามที่จะลดลงนะยังไม่รู้ว่าถ้าเราเลิกได้เราก็จะเลิกก็จะหันไปกินกาแฟแทนนะไม่อยากที่จะติดไอ้ตัวกระทิงแดงนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะเพื่อนๆเป็นของกินนะเอ่อยายหนูไปเจอมะม่วงอันนี้ลูกหนึ่งเจ็ดสิบเก้าเซนต์แล้วก็คิดว่าเป็นมะม่วงที่มันเคยกินแล้วมันอร่อยนะแต่ก็ไม่แน่ใจนะเจ็ดสิบเก้าเซนต์ก็เลยเลือกมาสิบลูกนะแล้วก็เอามะละกอดิบมาจริงๆมะละกออันนี้ถ้าเอามาบ่มไว้มันก็จะสุก แต่ยายหนูซื้อมาเพื่อที่จะเอามาตำส้มเห็นว่าเขาเพิ่งจะวางสดๆเนาะ กล้วยนี่ลุงชักเขาจะเอาไว้กินเป็นอาหารเช้าแล้วก็แตงโมนี่ก็คือช่วงนี้ขาดไม่ได้เลยนะบ้านไหนบ้านไหนต้องมีแตงโมเพราะว่ามันชื่นใจอากาศมันร้อนเนาะปอกแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นนะเดี๋ยวยายหนูจะมาทำวิธีการปอกนะแต่ของยายหนูจะปอกจะหั่นธรรมดาธรรมดาเนอะเพื่อนๆไม่ได้แฟนซีอะไรนะก็ตามที่มี เอฟ ซี ถามมาเนาะว่าอยากให้ยายหนูเนี่ย ปอก วิธีการปอกแตงโมของยายหนูนี่เป็นเป็นแบบไหนอยากให้ทำคลิปโชว์เนาะ อันนี้เป็นถั่ว ถั่วซึ่งยายหนูชอบมันจะเป็น อบ เขาเรียกว่า ถั่วอบน้ำผึ้งเออถั่วอบน้ำผึ้ง นะก็กินหยุดไม่ได้เลยแอมเบียร์ตอนกลางคืนนี่แหละมันถึงได้อ้วนนะ อันนี้เป็นเชอร์รี่นะซื้อมาจาก Costco พาวละสามเหรียญกล่องนี้สามพาวเก้าเหรียญ นะปู่บอกว่าอยากกินแล้วก็เห็นฮาร์ดก็ชอบกินยายหนูก็ชอบกินก็เลยอ่ะมาแบ่งกันนะเอ่อท่าทางมันคงจะมีเอ่อเขาเรียกว่าคุณภาพดีหน่อยอ่ะ ดีกว่าที่เราไปซื้อที่วินโก้วินโก้นี่ผลไม้จะเป็นเหมือนกับว่าเหลือจากเขาคัดอ่ะเป็นเกรดแต่แบบไม่ใช่เกรดดีอะนะเกรดดีเขาก็จะมาขึ้นห้างอื่นกันหมดเนาะ อันนี้เป็นกระดาษเช็ดนะป้องกันเชื้อโรคเอ่อ clean ไวรัสนะ kill kill ไวรัสนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อก็ สามารถที่จะทำความสะอาดเป็นกระดาษเปียกทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างนะในครัวเรือนในบ้านเรานะ อ่า ยายหนูเคยใช้อยู่เป็นเป็นแพ็คแบบนี้แล้วมันไม่มีขายแล้วเนี่ย ชอบอันนี้มากกว่านะแต่มันไม่มีขายก็ซื้อมาจาก Costco เหมือนกัน Costco นี่ก็ถ้าของหมดเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีของเหมือนเดิมมาขาย นี่ก็เป็นซิปล็อกที่ยายหนูเอาไว้แพ็คเนื้อสัตว์แช่ตู้เย็นเนาะอันนี้สำหรับแช่ freezer มันจะมีสำหรับแช่ freezer กับสำหรับแช่ตู้เย็นธรรมดานะมันจะแยกกันเป็นสองแบบนะ ก็ มื้อนี้ ทั้งหมดนี่สองที่ ที่ละสองร้อยนะวินโก้สองร้อยกว่า Costco เกือบเกือบสองร้อยเออ Costco สองร้อยกว่านะวินโก้เกือบเกือบสองร้อยแล้วก็บวกที่เติมแก๊สไปเติมน้ำมันรถไป ก็เสร็จสรรพอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเหรียญนี่เบาๆนะเพื่อนๆสี่ร้อยเหรียญ เดี๋ยวเอาไว้เสาร์หน้าจะไปซื้อจะไปรับพี่มดแล้วจะไปซื้อที่ร้านเอเชียอีกก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าร้อยเหรียญ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ายายหนูจะปอกแตงโมยังไง แล้วก็มะม่วงอะไรยังไงเนาะไปดูกันนะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ